ลาก่อนนะ วันนี้เราจะมาดูสกิลอะตอมิกซามูไรร่างเทคโนโลยีนะทุกคนว่าสกิลของพี่แกเนี่ยจะหล่อเท่หรือเปล่านะ ผมมองว่าต้องหล่อเท่นอนนะ คือผมโคตรชอบท่ายืนอะดูโมเดลนะ นี่คือโมเดลเกมเนี่ยถือว่าหล่อเท่มากนะ คือเหมือนแผ่นชิปอะเออแผ่นชิปวงจอทุกคน และคือท่าฟันเนี่ยคือสีฟ้าไงที่เท่มากผมก็ชอบอะท่าเนี้ย และโมเดลเต็มๆโดยรวมเนี่ยถือว่าหล่อเท่มาก เอาจริงมันก็ไม่ต่างจากร่างธรรมดามากนะทุกคนร่างธรรมดาของมีหรือเปล่าว่า ไม่น่ามีว่ะทุกคนร่างธรรมดานะ ว่าแล้วเชียวร่างธรรมดาผมไม่มีว่ะทุกคน นี่ไงร่างธรรมดานะร่างธรรมดาคือแบบนี้เลยฮะทุกคน คือตีของซามูไรเป๊ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่พอมาร่างนี้เนี่ยมายุคของเทคโนโลยีทุกคน นี่หล่อเท่ใช้ได้ไงเขาเรียกชื่อว่าเบดคัตโจมตีธรรมดาสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโจมตีนะส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยชื่อว่าพาทริสเซสแลชฮะ
Cataclysm.
Cataclysm Cataclysm Slash ทุกคนโจมตีศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหายสามร้อยเปอร์เซ็นต์ของโจมตี และจะมอบ debuff ให้ศัตรูเครื่องหมายนี้จะคงอยู่สองรอบ และไม่สามารถสองหับได้ ส่วน passive ที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่า Sky Cleave นะโจมตีธรรมดาเนี่ย แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ในคนที่ทำการชาร์จนะ แล้วก็ hit retaliate โอ้ผมต้องไปแปลแล้วเหรอ ผมขอแปลให้ชัวร์ก่อนแล้วกันนะโจมตีมาตรฐานให้ศัตรูลอยตัว และมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการไล่โจมตีศัตรูที่ลอยตัวอยู่นะสร้างเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนของการโจมตีนะ ส่วนท่า passive เนี่ยคือ Resonance Blader นะอะตอมิกซามูไรเนี่ยใช้การโจมตีธรรมดา หรือว่าใช้ท่าไม้ตายก็ได้ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ทีมเราที่มีความแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยใช้ทักษะปกติเพิ่มอีกหนึ่งทักษะทุกคน จะมีความเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าเกิดว่าอะตอมิกใช้สกิลไปเนี่ยในเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมเราเนี่ยโจมตีเพิ่มซ้ำอีกรอบหนึ่งก็น่าจะมีความเป็นไปได้ทุกคนโอเคมางั้นเราก็ทำการดูสกิลดีกว่านะมาดูด้วยกัน แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเนี่ยผมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JetZeroOMG ด้วยนะครับผมเพราะว่าการกดไลค์กดติดตามเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยฮะทุกคนโอเคฮะเหมือนเดิมทุกคนมาไปที่ online tournament เหมือนเดิมเฮ้ยบอร์ดระดับ mid rank defender มาแล้วบอร์ดระดับ low defender ไปไกลแล้วกันนะคนแรกแหละมาโอเคค่าเราตัวเดียวคือหนึ่งแสนทุกคนที่บอกคือสี่หมื่นสามนะโอเคมาโอเคทุกคนมาเอาตัวบีตีหนึ่งทีใส่บูเมเดอร์คนตายเรียบร้อยแนวต่อยมาหนึ่งทีนักกวาดโฉบมาหนึ่งทีนะโอเค โอ้โคตรเท่เฮ้ยนี่แหละคืออะตอมิกของเท่คือมันต้องเป็นการฟันงี้ดิเออเขาชอบอ่ะคือมันต้องงี้โอเคเห็นแล้วชื่นใจหอยทุกคนคือขอใหม่รอบแล้วกันนะถูกใจมากตีใส่เพลงไม่ให้ได้หนึ่งทีใช่ไหมโฉบมาหนึ่งทีนะนี่โคตรเท่เท่มากจนตีหมูซะด้วยสิโอเคใช้ได้ทุกคนนี่ชอบว่ะทุกคนชอบว่ะขอสักเพื่อนคนนึงด้วยกันนะมาผมไม่มีใครออนเลยครับทุกคนงั้นนานแล้วกันนะค่ารังเก้าหมื่นมาตัวเดียวเหลือเฟือแล้วมาทุกคนมาเตรียมมาใส่เจน้อยอย่างทีซ้ำต่อเนื่องตายโอเคเราใช้ได้ดีตีมาทุกคนโทนี่ตีมาอย่างทีลาก่อนนะ นี่ไงล่ะโอ้โห เข้าละหนึ่งแสนคือเก็บเก้าหมื่นหนึ่งเรียบไปทุกคนเรียบไปนะที่ตัวละครนี้เท่ดีว่ะทุกคนอยากได้มาสะสมนะหรือว่ามันอยู่ในทีมหลักดีวะแต่ว่าอัพเลเวลยากฮะทุกคนอัพยากเลยนะเพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวละครอีเวนต์ไงถ้าเกิดเป็นตัวละครสุ่มตู้ก็เพราะว่าไปอย่างทุกคนอัพเสกง่ายนะแต่นี้ก็ยากอยู่ว่ะแต่ว่า skill มันเท่อะเท่เหมือนเจนนอนล่างนี้เลยฮะทุกคนเท่มากนะเป็นไงบ้างทุกคนคะแนนความเท่ธรรมตาเนี่ยให้สิบเต็มสิบเลยแล้วกันนะคือถูกใจมากนะคือเป็นการฟันหลายรอบไงแล้วก็ปิดฉากด้วยการฟันทีเดียวไงมันทำให้ผมได้ถึงว่าให้แมนเดสตองเกตเลยฮะทุกคนไอ้อะตอมิกร่างแรกอะที่มันใช้วุธสามดาวอะคือแบบฟันรัวๆกันเลยแล้วก็ปิดฉากด้วยการโจมตีครั้งเดียวนะงั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนทุกคนไว้เจอใหม่ตัวละครอีเวนต์หน้าทุกคนผมบอกเลยว่าอีเวนต์หน้าคือสบายมากนะเพชรผมมี เก้าพันอ่ะเออคือแบบมาเถอะสมได้ทุกตัวผมบอกเลย ลาก่อนนะ